ลุงชวนกลายเป็นคนรวยที่สุดแต่ลูกชายปลอมของตระกูลหลินกลับพบว่าลูกชายแท้ที่ถูกรังแกมาสองปีครึ่งเป็นผู้หญิงและที่สำคัญเธอยังเป็นตัวร้ายในหนังสือที่ทำให้พ่อแม่ล้มลายผมกลัวจนตัวสั่นตอนนี้ยังทันไหมที่จะแก้ไขเมื่อรู้ว่าพี่สาวสามหลินเซี่ยวซวนรักษาคนแก่ผิดพลาดอาจเกิดความผิดพลาดได้และสุดท้ายจะนำภัยพิบัติมาสู่ตระกูลหลินตัวเขาเองก็จะกลายเป็นส่วนหนึ่งของฮาเร็มของตัวเอกผมรีบเตือนเขาว่าควรตรวจคนไข้อย่างละเอียดก่อนแล้วค่อยรักษาต่อแต่เขาไม่เพียงแค่ไม่สนใจผมยังจะไล่ผมออกจากห้องตรวจผมถึงกับพูดไม่ออกยังไงก็ตามหลินเซี่ยวซวนและพวกหัวแข็งเหล่านี้ไม่มีใครคุยรู้เรื่องต้องให้พวกเขาลำบากก่อนถึงจะสำนึกนี่เรียกว่าการเคารพโชคชะตาของผู้อื่นถ้าไม่ใช่เพราะครั้งนี้เขาเกือบทำให้คนไข้เสียชีวิตและต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นร้อยผมอยากจะออกจากโรงพยาบาลกลับบ้านเดี๋ยวนี้เลยหลินชิงอีสังเกตว่าผมดูอารมณ์ไม่ดีชิงอีที่กลัวจนตัวสั่นจับชายเสื้อผมเบาๆผมมองหลินชิงอีที่ดูน่าสงสารยื่นมือไปลูบหัวเขามัวๆพี่ชายถ้าเธอไม่มีความสุขมาลงที่ฉันได้เธอดูแลพี่สาวเนียนชิวได้ฉันก็ดีใจแล้วเขาเงยหน้าขึ้นเผยรอยยิ้มระมัดระวังผมเกาหัวอย่างเขินๆที่ลูบหัวเธอเมื่อกี้เพราะเธอน่ารักเกินไปอดใจไม่ไหวถ้าเธอไม่ชอบต่อไปฉันจะไม่ทำหลินชิงอีที่ชอบก้มหน้าลงแก้มแดงระเรื่อเขาตื่นเต้นกำมือแน่นรู้สึกว่าสิ่งที่ขาดหายในใจกำลังถูกเติมเต็มทีละนิดจากนั้นผมพาหลินชิงอีไปที่ช่องประตูเพื่อดูหลินเซี่ยวซวนรักษาจริงเมื่อเห็นหลินเซี่ยวซวนรักษาด้วยความเป็นมืออาชีพเซี่ยหูและเซี่ยยู่จิงก็โล่งใจโจฮั่นจ้องมองอย่างไม่วางตามองหลินเซี่ยวซวนอย่างไม่ปิดบังตัวเอกมักจะหลงผู้หญิงสวยจนเดินไม่ออกเจ้าสำออยดูผู้ชายคนนั้นรู้สึกยังไงหลินชิงอีส่ายหัวรู้สึกขยะแขยงที่เขาลอบมองพี่สาวสามเราควรเตือนพี่สาวสามไหมพี่สาวสามกำลังรักษาคนไข้เราไม่ควรรบกวนหลินชิงอีพยักหน้าเผยสีหน้าเป็นกังวลเมื่อเห็นสีหน้าเขาผมบอกอย่างจนปัญญาว่าอย่าส่งเสียงพูดจบก็พาหลินชิงอีเข้าไปในห้องตรวจขวางระหว่างโจฮั่นและหลินเซี่ยวซวนโจฮั่นขมวดคิ้วใบหน้าเผยความโกรธเล็กน้อยแต่เมื่อเห็นหน้าตาของหลินชิงอีที่ดูดีกว่าสายตาเขาก็เริ่มมองไปที่หลังของหลินชิงอีหมอนี่มันผีหื่นหรือไงเมื่อเห็นสายตาของโจฮั่นผมดึงหลินชิงอีมาข้างหน้าหลินชิงอีชะงักเอ็นศีรษะพิงหน้าอกผมหลินเซี่ยวซวนเช็ดเหงื่อที่หน้าผากหยิบเข็มเงินอันสุดท้ายจุดฝังเข็มสุดท้ายอยู่ตรงกลางหน้าอกถ้าฝังเข็มเข้าไปคนไข้จะฟื้นตัวเต็มที่ทันใดนั้นเขารู้สึกว่าการฝังเข็มไม่ถูกต้องด้านในเหมือนมีอะไรแข็งขวางอยู่เขาตรวจจุดฝังเข็มอีกครั้งอย่างสงสัยพบว่าไม่ได้ฝังผิดจุดยังไม่ทันได้คิดต่อดวงตาของคนไข้ลืมขึ้นทันทีกระอักเลือดออกมาเข็มเงินที่หน้าอกค่อยๆถูกดันออกมารอยที่เข็มแทงเลือดพุ่งออกมาพวกคุณไม่บอกว่ารักษาได้เหรอเซี่ยหูตกใจ ผมฝังเข็มไม่ผิดจุดนะใบหน้าหลินเซี่ยวซวนซีดเผือดเขาอยากตรวจชีพจรคนไข้อีกครั้งแต่เซี่ยยู่จิงตบมือเขาอย่างแรงสาวน้อยอย่างเธอรู้เรื่องฝังเข็มหรือใช้พ่อฉันเป็นที่ฝึกมือเหรอตระกูลหลินรักษาคนไข้แบบนี้เหรอเซี่ยหูยื่นมือปิดแผลที่หน้าอกคนไข้ตะโกนว่าถ้าพ่อฉันตายวันนี้ฉันจะให้ตระกูลหลินชดใช้หน้าฝูงหมอเก่าใครรีบมาดูคนไข้เร็วหลินเซี่ยวซวนกัดปากแน่นมองขอความช่วยเหลือจากหมอเก่าแต่พวกเขาก้มหน้าลงไม่กล้าสบตาพวกหมอไร้ฝีมือจะยืนดูพ่อฉันตายตรงนี้เหรอท่านผู้เฒ่าสร้างผลงานยิ่งใหญ่ให้ชาติแต่จะถูกพวกหมอไร้ฝีมือฆ่าตายถ้าพ่อฉันตายที่นี่ไม่ใช่แค่โรงพยาบาลตระกูลหลินก็ต้องชดใช้ขอฉันตรวจชีพจรท่านผู้เฒ่าอีกครั้งได้ไหมดวงตาหลินเซี่ยวซวนมีน้ำตาคลอกลุ่มบริษัทหลินคือหยาดเหงื่อของตระกูลสามชั่วคนถ้าต้องพังเพราะตัวเองทุกอย่างจะสูญสลายเขาก็ไม่มีหน้าจะมีชีวิตต่อไสหัวไปทุกอย่างเพราะเจ้าที่ทำให้พ่อฉันเป็นแบบนี้เซี่ยยู่จิงตะโกนขอร้องให้ฉันได้โอกาสอีกครั้งหลินเซี่ยวซวนวิงวอนเซี่ยยู่จิงแค่นเสียงให้โอกาสอีกครั้งเพื่อให้เธอฆ่าพ่อฉันเหรอไสหัวไปเดี๋ยวนี้ตามเนื้อเรื่องเดิมต่อไปโจฮั่นจะก้าวออกมาและช่วยชีวิตคนไข้แต่เขาจะเก็บไพ่เด็ดไว้ไม่ได้รักษาคนไข้ให้หายสมบูรณ์แต่ทำให้คนไข้พิการที่ขาทั้งสองข้างหลังจากนั้นเขาจะใช้ข้ออ้างรักษาคนไข้ต่อเข้าออกบ้านเซี่ยบ่อยๆสานสัมพันธ์กับตระกูลเซี่ยหลินเซี่ยวซวนก็เพราะโจฮั่นช่วยไว้เริ่มรู้สึกดีกับเขาใช้การพูดคุยเรื่องการแพทย์เพื่อเข้าใกล้สมดังคาดโจฮั่นก้าวออกมาที่จริงการรักษาของเขาไม่ผิดอาจเป็นเพราะร่างกายคนไข้พิเศษขอฉันตรวจชีพจรก่อนหลินเซี่ยวซวนมองโจฮั่นด้วยความขอบคุณไม่คิดว่าคนแปลกหน้าจะพูดแทนโจฮั่นขมวดคิ้วผู้เฒ่าเพราะอุบัติเหตุเมื่อครู่แม้จะฟื้นได้แต่คงพิการที่ขาทั้งสองเมื่อได้ยินว่ายังช่วยได้เซี่ยยู่จิงและเซี่ยหูรีบวิงวอนขอร้องให้ช่วยพ่อฉันตราบใดที่ช่วยท่านได้พิการที่ขาก็ไม่เป็นไรโจฮั่นพยักหน้ามองไปที่ฝูงหมอเก่าเย้ยๆอย่างไม่ไว้หน้าจะให้โอกาสพวกแกวินิจฉัยอีกครั้งไหมหมอเก่าที่อยู่ในวงการแพทย์มาทั้งชีวิตคงแก้ปัญหานี้ได้ง่ายๆใช่ไหมหมอเก่ามองหน้ากันก้มหน้าจนคางจะหมอกไอ้หนุ่มไม่เคยเรียนกับอาจารย์ดังแค่คิดค้นเองไม่กี่ปีพวกแกเรียนแพทย์มานานศิษย์อาจารย์มีชื่อฝีมือแค่นี้เองอายุปูนนี้ ใช้ชีวิตเหมือนหมาหลินเซี่ยวซวนกัดปากมองโจฮั่นด้วยความชื่นชมเมื่อเห็นสายตาหลินเซี่ยวซวนโจฮั่นยกคิ้วยิ้มเจ้าเล่ห์ทันใดนั้นเสียงหัวเราะดังขึ้นรักษาคนจนพิการยังกล้าเยาะเย้ยหน้าไม่อายหน้าจะเอาไปทำถุงขยะอะไรก็ใส่ได้ผมหาวเดินไปหน้าคนไข้หลินเซี่ยวซวนด่าทอหลินเป่ยเธอจะทำอะไรกลับไปเดี๋ยวนี้ อย่ามาขัดขวางการรักษาปกติเธอเกเรก็ช่างมันตระกูลหลินคือมรดกสามชั่วคนถ้าต้องพังเพราะเธอฉันตายก็ไม่ปล่อยหมอเก่าก็พูดโน้มน้าวให้โจฮั่นรักษาถ้าช่วยผู้เฒ่าได้ตระกูลหลินจ่ายค่าชดเชยเรื่องนี้ก็จบโจฮั่นเห็นผมยังหนุ่มยิ่งดูถูกถ้าไม่พอใจ ก็ให้เธอรักษาแต่ชีพจรผู้เฒ่าอ่อนมากทนต่อไปไม่ได้ผมกรอกตารู้ว่าผู้เฒ่าจะตายเมื่อกี้ยังพูดจาไม่หยุดรอให้ผู้เฒ่าตายแล้วค่อยโทษว่าเราขัดขวางที่แท้เธอก็เป็นนักต้มตุ๋นพูดจบผมคอวอข้อมือผู้เฒ่าตามที่โจฮั่นบอกผู้เฒ่าเสียเลือดมากชีพจรอ่อนมากถ้าไม่รักษาทันอาจตายได้เซียยู่จิงโกรธฉันเห็นเขารักษาคนจะเป็นของปลอมได้ยังไงไอเด็กเมื่อวานซืนอย่างเธอรู้เรื่องอะไรไสหัวไปหลีกทางให้หมอเทพโจเซียหูก็พูดไม่ดีโรงพยาบาลนี้เป็นร้านมืดหรือรักษาไม่ได้ก็ไม่ให้คนอื่นรักษาต้องรอให้คนไข้ตายลินเซี่ยวซวนก้าวออกมาจะลากผมออกไปคนไร้ความรู้อย่างเธอจะรู้วิธีรักษาคนไข้ได้ยังไงที่จริงเธอไม่ใช่ลูกแท้ของพ่อแม่มีสิทธิ์อะไรในโรงพยาบาลตระกูลหลินไสหัวไปเดี๋ยวนี้ผมหยุดการเคลื่อนไหวมองหลินเซี่ยวซวนลึกๆพี่สาวสามเงินที่ฉันเสียไปหลายปีคงไม่เท่าครั้งนี้ของเธอขณะที่ทุกคนไม่ทันตั้งตัวผมชกเบาๆที่ตำแหน่งหัวใจของคนไข้ทุกคนตกตะลึงไอ้หนุ่มเธอหาเรื่องตายเซี่ยหูลุกพรวดจากเตียงบีบคอผมจะทุบกำแพงผมคว้าจุดฝังเข็มที่มือเซี่ยหูหลุดจากการบีบคอ แต่ก็เจ็บจนทนไม่ไหวเซี่ยหูลูบมือที่ชาพุ่งมาหาผมอีก แต่เกินคาดลิ้นชิงอีแผ่แขนขวางหน้าผมห้ามตีพี่ชายฉันร่างเขาสั่นแต่เสียงหนักแน่น เซี่ยหูชี้ผมด้วยความโกรธพ่อฉันใกล้ตายไอ้คนนี้ยังกล้าตีเขาเมื่อเห็นลินชิงอีขวางผมลินเซี่ยวซวนก้าวมาช่วยความผิดที่เขาทำต้องรับผิดเองลืมไปแล้วเหรอที่เขาเคยทำร้ายเธอมากมายลินชิงอีส่ายหัวฉันไม่สนตอนนี้เขาเปลี่ยนไปแล้วลินเซี่ยวซวนโกรธรู้ไหมว่าเมื่อกี้เขาเรียกว่าอะไรมันคือการฆ่าคนโดยเจตนาคนไข้ร่างกายอ่อนแอหมัดนั้นอาจทำให้ตายได้โจฮั่นก็ยุยงไม่นึกว่าสาวสวยอย่างเธอจะมีน้องชายใจร้ายแบบนี้ที่แท้เป็นเด็กเก็บมาดูเหมือนเขารู้ว่าไม่ได้เงินแล้วเลยอยากทำลายตระกูลหลินหลินเซี่ยวซวนถอนหายใจมองผมเดิมคิดว่าเธอแค่เกเรไม่คิดว่าจะกล้าฆ่าคนเดี๋ยวกลับไปจะให้พ่อแม่ไล่เธอออกหลินชิงอีส่ายหัวยังขวางหน้าผมอย่าเรียกฉันว่าน้องเธอไม่เคยสนใจฉันถ้าพี่ชายไปฉันก็ไปด้วยหลินเซี่ยวซวนเย้ยเด็กเก็บมากับสาวป่าออกไปจากตระกูลหลินก็ดีผมลูบหลินชิงอีเหมือนสิงโตน้อยสาวน้อยคนนี้รักผมไม่เสียเปล่าในสถานการณ์เมื่อครู่คนรอบข้างไม่ให้โอกาสรักษาช้าๆต้องใช้ยาแรง ให้เห็นผลถึงจะหุบปากผมมองหลินเซี่ยวซวนด้วยสายตาเย็นเยอะๆอย่ามาพูดจาเหมือนปากมีพิษอย่าใช้ความบ้าคลั่งกลบความผิดต่อให้ผมชกผู้เฒ่าตายอย่าลืมว่าเธอฝังเข็มก่อนถ้ากลุ่มบริษัทหลินล้มก็เพราะเธอมองเซี่ยหูที่ดุดันแน่ใจนะว่าไม่ให้ผมรักษาใช่ไหมเซี่ยหูแค่นเสียงเธอรู้เรื่องรักษาบ้าอะไรถ้าผู้เฒ่าตายฉันจะให้เธอชดใช้ผมยักไหล่ไม่แคร์ดูเหมือนไม่ต้องให้ผมลงมือทันใดนั้นเซี่ยยู่จิงตะโกนพี่ใหญ่ดูสิพ่อเราไม่เลือดออกแล้วทุกคนเพิ่งตื่นตะลึงคนไข้ไม่เพียงหยุดเลือดสีหน้ายังดูดีขึ้น เมื่อกี้ คุณชายน้อยคงไม่ได้รักษาคนไข้ใช่ไหมไม่ใช่ว่าคุณชายน้อยไร้ความรู้เกเรไปวันๆเรอเขาจะรักษา โรคที่คุณหนูสามรักษาไม่ได้ได้ยังไงเซียยู่จิงรีบมองโจฮั่นช่วยดูว่าผู้เฒ่าดีขึ้นไหมโจฮั่นตรวจชีพจรพบว่าดีขึ้นมากเขามองผมด้วยความแปลกใจลังเลแต่ก็พยักหน้าหลินเซี่ยวส่วนหน้าเคร่งถ้าเธอมีวิธีรักษาคนไข้รีบรักษาให้หาย อย่าลืม ทุกอย่างที่เธอมีมาจากตระกูลหลินถ้าตระกูลหลินล้มเธอก็อย่าหวังดีผมยิ้มไม่แคร์หมอหลินไม่ได้พูดเหรอความผิดที่ตัวเองก่อต้องรับผิดชอบเองเมื่อกี้ถูกชี้หน้าด่ากลางที่ตอนนี้ใครจะรู้สึกดีได้คุณหนูสามยังบอกว่าคุณชายน้อยไม่ใช่คนตระกูลหลินยังจะไล่เขาออกจากตระกูลหลินคุณชายน้อยแค่อยากช่วยคุณหนูสามเท่านั้นใบหน้าหลินเซี่ยวซวนเปลี่ยนไปมาจ้องหมอเก่าด้วยความโกรธเซี่ยหูเดินมาหาผมเกาหัวอย่างเขินๆขอโทษนะน้องเมื่อกี้ฉันใจร้อนไปถ้าเธออยากรักษาท่านผู้เฒ่าบอกฉันก่อนก็ได้เราคงไม่เข้าใจผิดกันขนาดนี้ผมแค่นเสียงเยาะเย้ยผมบ้าเหรอจะรักษาเขาลืมไปแล้วเหรอว่าเมื่อกี้ทำกับผมยังไงยังไงก็ตามหมอไร้ฝีมือที่พวกคุณพามาก็รักษาท่านชายได้มากสุดก็นอนติดเตียงพวกคุณจ้างพยาบาลได้อยู่แล้วโจฮั่นจ้องผมด้วยความโกรธเขาก็รักษาเซี่ยจ้านได้เต็มที่แต่เขาอยากสานสัมพันธ์กับตระกูลเซี่ยแห่งไห่เฉิงเมื่อได้ยินคำเยาะเย้ยของผมเซี่ยหูและเซี่ยยู่จิงเผยสีหน้าดีใจน้องชายหมายความว่าเธอรักษาท่านผู้เฒ่าให้หายได้ใช่ไหมผมแค่นเสียงไม่ตอบถือมือหลินชิงอีอย่างรู้สึกผิดเมื่อกี้เผลอทำให้ผมเธอรุ่งรังในเมื่อไม่มีหวีที่นี่ได้ยินคำพูดประชดของฉันไหมเมื่อเห็นทั้งสองจะไปจริงเซี่ยหูรีบขวางน้องชายเมื่อกี้เป็นความผิดของฉันขอร้องให้ช่วยพ่อฉันถ้าพ่อฉันหายฉันจะให้ทุกอย่างที่เธอต้องการเซี่ยยู่จิงหยิบหวีหยกมรกตยัดใส่มือหลินชิงอีน้องสาวสวยขนาดนี้หวีนี้ป้าให้เป็นของขวัญหลินชิงอีมองผมด้วยความลังเลผมบอกว่าให้เธอตัดสินใจขอร้องเธอช่วยพ่อฉันทีแม้เมื่อกี้พวกเขาจะไม่ดีกับเราแต่พวกเขารักพ่อมากพี่ชายช่วยพวกเขาดีไหมผมรับหวีหยกจากเซี่ยยู่จิงยัดใส่มือหลินชิงอีเดี๋ยวรักษาเสร็จจะหวีผมให้หลินชิงอีบ่นเบาๆก็เธอทำให้ผมฉันรุ่งรังนี่ผมมองหลินเซี่ยวซวนสั่งเสียงเย็นเตรียมเข็มเงินให้ฉันหลินเซี่ยวซวนกัดฟันสั่งหมอเก่าข้างๆเอาเข็มเงินมาให้เขาในความทรงจำเขาคือคนไร้ความรู้ที่ชอบก่อเรื่อง แต่เพิ่งรู้วันนี้ว่าเขาเข้าใจการแพทย์และฝีมือสูงกว่าเขาทำให้เขายอมรับได้ยากผมตรวจง่ายๆเตรียมฝังเข็มให้เซี่ยจานลังเลครู่หนึ่งแล้วหยุดการเคลื่อนไหวเซี่ยหูตกใจถามว่าเกิดอะไรมีปัญหาตรงไหนเหรอน้องชายมีอะไรต้องการบอกมาผมส่ายหัวมองหลินเซี่ยวซวนบอกให้เธอเข้าใจมาจับชีพจรคนไข้หลินเซี่ยวซวนลังเลมองเซี่ยหูและเซี่ยยู่จิงเซี่ยยู่จิงจ้องเขาน้องชายบอกให้ไปจับชีพจรยังยืนนิ่งทำไม ดูน้ำใจน้องชายเธอสิเธอด่าเขาขนาดนั้นเขายังคิดจะสอนการแพทย์ให้มีน้องชายแบบนี้ยังไม่เห็นคุณค่ายังจะไล่เขาออกจากบ้านถ้าตระกูลหลินไม่เอาตระกูลเซี่ยยินดีรับเลี้ยงผมส่ายหัวขอบคุณที่รักพ่อแม่ดีกับผมมากตราบใดที่ไม่ไล่ผมผมไม่ทิ้งตระกูลหลินหลินเซี่ยวซวนจับชีพจรเซี่ยจ้านอีกครั้งเขานึกถึงคำพูดผมเมื่อครู่ผมเตือนเขาให้ระวังปัญหาอวัยวะภายในว่ามีเศษกระสุนค้างหรือไม่หลินเซี่ยวซวนตาเป็นประกายคลำร่างผู้เฒ่าที่จุดฝังเข็มสุดท้ายพบรอยแผลเล็กๆเขาเข้าใจทันที นึกถึงการด่าผมเมื่อครู่แก้มแดงด้วยความอายเมื่อกี้ขอโทษรู้สาเหตุแล้วตอนนี้เขารักษาได้ผู้เฒ่าไม่สนใจคำขอโทษถือเข็มเงินชี้จุดฝังเข็มชี้ไปที่จุดหลายแห่งมองโจฮั่นถามว่าต้องฝังจุดเหล่านี้ไหมหมอไร้ฝีมือมีความเห็นดีกว่านี้ไหมโจฮั่นขมวดคิ้วไม่รู้ว่าผมหมายถึงอะไรเซียยูจิงคิดว่าผมปรึกษาโจฮั่นเรื่องการรักษามองโจฮั่นด้วยความกังวลหมอเทพเป็นแบบนี้มีวิธีรักษาที่ดีกว่านี้ไหมโจฮั่นส่ายหัวถ้าเป็นผมผมก็จะฝังเข็มแบบนี้เซียยูจิงโล่งใจเมื่อทุกคนเห็นพ้องแสดงว่าวิธีฝังเข็มนี้เป็นวิธีที่ดีที่สุดผมฝังเข็มแต่ละครั้ง ถามความเห็นโจฮั่นก่อนจนถึงเข็มสุดท้ายผู้เฒ่าลืมตาค่อยๆเซี่ยหูคุกเข่าหน้าเซี่ยจ้านตื่นเต้นพอตอนนี้รู้สึกยังไงร่างกายดีขึ้นไหมเซี่ยยู่จิงนั่งขอบเตียงหน้าเต็มไปด้วยความกังวลเซี่ยจ้านแม้จะอ่อนแอแต่ดวงตายังมุ่งมั่นลูกผู้ชายร้องไห้เหมือนอะไรทันใดนั้นเขารู้สึกผิดปกติมองไปที่ขาทั้งสอง เซี่ยยู่จิงและคนอื่นๆสังเกตเห็นพ่อยังไม่สบายตรงไหนเซี่ยจ้านส่ายหัวแค่ขาไม่ขยับเหมือนเป็นอัมพาตเซี่ยหูมองผมด้วยความสงสัยเธอบอกว่าจะรักษาท่านให้หายผมมองโจฮั่นหมอไร้ฝีมืออาการโคม่าเธอยังรักษาได้แค่เลือดคั่งที่ขา กระตุ้นเส้นลมปราณเธอรักษาไม่ได้เหรอโจฮั่นกัดฟัน กำหมัดแน่นเขาเพิ่งรู้ว่าทำไมผมถามเขาตลอดว่าต้องฝังเข็มยังไงการฝังเข็มก่อนหน้านี้ก็เป็นแผนของเขาถ้าเขาบอกว่ารักษาได้นั่นไม่เท่ากับยอมรับว่าเขามีแผนการรักษาครบถ้วนที่บอกว่าผู้เฒ่าจะพิการไม่ใช่เผยว่าเขาต้องการผลประโยชน์และอยากเกาะตระกูลเซี่ยเขาสูดหายใจลึกพูดอย่างอายผมไร้สำนักแค่ฝึกฝนเองไม่กี่ปีบางอาการยังไม่ได้ศึกษาหลินเซี่ยวซวนมองโจฮั่นตาเต็มไปด้วยความรังเกียจสำหรับคนเรียนแพทย์จีนการรักษาผู้เฒ่าตอนนี้แค่พื้นฐานไม่มีทางพิการในฐานะคุณหนูตระกูลใหญ่เขาเข้าใจเล่ห์เหลี่ยมทันทีตราบใดที่ผู้เฒ่ายังไม่หายโจฮั่น จะรีดผลประโยชน์จากตระกูลเซี่ยได้เรื่อยๆและตระกูลหลินต้องจำยอมช่วยโจฮั่นต่อไปเขาอยากเปิดโปงคนเลวคนนี้แต่รู้ว่าคำพูดเขาไม่น่าเชื่อถือเซี่ย เซี่ยหูและเซี่ยจิงไม่รู้สึกอะไรมองผมแล้วพูดน้องชายต้องรบกวนเธอเพิ่ม ที่เหลือแค่อาการเล็กน้อยเป็นพื้นฐานแพทย์จีนทุกคนที่นี่รักษาท่านได้ต่อไปเซี่ยยู่จิงอย่าเชื่อหมอข้างถนนง่ายๆหลอกเงินยังพอทนรักษาผิดอาจฆ่าชีวิตเซี่ยยู่จิงมองโจฮั่นเริ่มสงสัย เขาคิดว่าโจฮั่นซ่อนฝีมือเพื่อเกาะตระกูลเซี่ยเมื่อเห็นเซี่ยยู่จิงสงสัยโจฮั่นผมตัดสินใจจุดไฟเพิ่มจับแขนหลินเซี่ยวซวนดันไปข้างหน้าความผิดที่เขาก่อให้เขาชดใช้หลินเซี่ยวซวนมองผมด้วยความแปลกใจไม่คิดว่าผมจะให้โอกาสเขาแก้ตัวเซี่ยยู่จิงและเซี่ยหูยังไม่ไว้ใจหลินเซี่ยวซวนผมมองเซี่ยจ้านถามท่านผู้เฒ่าเรื่องเศษกระสุนในอกลูกๆรู้ไหม เซี่ยหูชะงักพออกท่านมีเศษกระสุนเหรอเซี่ยจ้านแค่นเสียงบอกไปทำไมหมอเก่งๆยังบอกว่าเอาออกไม่ได้รู้แล้วจะเอาออกได้เหรอผมตำหนิเซี่ยจ้านอย่างไม่พอใจสภาพร่างกายท่านลูกชายยังไม่รู้พอท่านสลบ ไม่มีใครบอกเรารู้ไหมว่าแต่ละปีเพราะคนไข้ปิดบังเกิดอุบัติเหตุทางการแพทย์เท่าไหร่ท่านตายก็ช่าง เพราะท่านอายุมากแล้วแต่รู้ไหมว่าการตายของคนสร้างบาดแผลใจให้หมอแค่ไหนเพราะท่าน เกือบทำลายความหวังการแพทย์ของเราเซี่ยยู่จิงและเซี่ยหูเพิ่งเข้าใจที่แท้ไม่ใช่หลินเซี่ยวซวนฝีมือแย่แต่ร่างกายพ่อมีปัญหาพิเศษหลินเซี่ยวซวนไม่คิดว่าผมจะช่วยอธิบายและยังห่วงว่าเหตุการณ์นี้จะทิ้งบาดแผลใจให้เขาเขารู้สึกผิดต่อผมอย่างมาก